วิธีการทำ Short อ้างอิงนะคะ ก็เข้าไปที่คลิปที่เราต้องการใช่ไหม แล้วจากนั้นเราก็เลือก วิดีโอ ก็คือเลือกคำว่าคลิปนะคะ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์กรรไกรเนี่ย เข้ามาเลือก Short ที่เราต้องการโปรโมทนะคะ แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการอ้างอิงจากตัว URL ของคลิปเดิม แต่ว่ามันเป็น Short ไฮไลท์ที่เราอยากจะโปรโมทหรืออยากจะเก็บไว้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่โดยที่ไม่ใช่เป็นการดูดออกไปนะคะ มันก็จะแบบว่าเวลาเราคลิกเข้ามาเนี่ย มันก็คือจะมาเจอ Short นั้นเลย แต่ว่าก็คือยังเป็นแบบเป็นวิวของวิดีโออันนั้นอยู่อะค่ะ เนี่ยมันก็จะทำให้แบบเราไม่จำเป็นจะต้องดูดคลิปของเฮียออกมานะคะ พอเราทำเนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อได้ว่าเราจะตั้งชื่อช่วงนั้นว่าอะไร โดยที่เวลากดแชร์ไปเนี่ย คือชื่อเขาจะไปด้วยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเลย เราก็สามารถคลิกที่ในส่วนของแชร์คลิปได้เลย เนี่ยเราก็จะคลิกได้เลยว่าเราจะแชร์คลิปไปที่ไหนนะคะ อย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะแชร์ไปที่ Twitter หรือว่าถ้าจะเราไปลิงก์ที่อื่นเราก็คัดลอกเป็นลิงก์ไปก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแชร์ไปที่ Twitter เนาะ ก็ใส่หัวข้ออะไรไป แค่นี้ค่ะ มันก็ทำให้ยอดวิวของคลิปนั้นเนี่ยเพิ่มได้โดยที่เราไม่ต้องดูดคลิปออกมาเลย ที่ทำให้ยอดวิวของตรงนั้นหายไปนะคะ มาลองทำกันนะคะ